It's been a while since I looked into your eyes and saw starlight, bold, bright colors. Yeah, when I'm down and when I'm dry, no one else. My love, I would choose you over and over. I would choose you over and over. I would choose you over and over again, again, again.
นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด รหัส จี สามสิบ ถือเป็นเจเนอเรชันที่ เจ็ด ของ bmw Series ห้า ครับ และอีกไม่กี่ปีให้หลังมา ก็ได้มีการ LCI ประกอบขายในบ้านเราอย่างเป็นทางการไปในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ กับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไปจนถึงตัวท็อปสุดอย่าง ห้าสามศูนย์ อี M Sport คันนี้ สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คำว่า LCI เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนคลิปนี้เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อเป็นเพียงแค่การ LCI ครับ มิติตัวถังเนี่ยยังคงเหมือนเดิมครับ แต่ในส่วนควบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า กันชนท้ายที่เป็น M Sport M Aerodynamic เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปครับ และในส่วนของด้านหน้าครับ ชุดไฟหน้านี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนครับ ตัว Daytime Running Light เป็นทรง L shape ก็ดูสปอร์ตดูดันกว่าก่อน LCI ครับ และชุดองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวครับ แต่น่าเสียดายว่าไฟตัดหมอกถูกตัดออกไปแล้วนะ ของเก่าเป็น แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ และถัดไปด้านข้างชุด kidney grille มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นทรง สาม มิติครับ แล้วก็มีชัตเติลเปิดปิดสำหรับระบายความร้อน แล้วก็ปิดเวลาขับขี่ความเร็วเพื่อเพิ่มหลักการอากาศพลศาสตร์นะครับ ล้อรถก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว Wide Spoke Bicolor ครับ และที่มากไปกว่านั้นในตัว ห้าสามศูนย์ อี M Sport จะเป็นรุ่นย่อยเดียวที่เราได้เบรกคู่หน้านะครับ เป็นคาลิเปอร์แบบ สี่ pot M Sport ครับ นอกจากนั้นโฉมปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ชุดโลโก้รอบคันถูกเปลี่ยนใหม่หมดครับ ในรถตระกูล พี เอช อี วี หรือ บี อี วี จากเดิมถ้าทีม M Sport จะเป็นโลโก้ M ใช่ไหม แต่หลังจากนี้ครับจะกลายเป็น Electrify by I กับโลโก้ bmw วงแหวนสีฟ้าแทนครับ เพื่อบ่งบอกว่ารถคันนี้คือพลังงานไฟฟ้านะ เมื่อมาถึงด้านหลังครับว่ามองว่าอะไรคือจุดเด่น lci ในตัวนี้ ไฟท้ายเลยครับ ไฟท้ายนี้ก็เป็น Full แอล อี ดี และเป็นรูปทรงแบบใหม่ครับ เป็นทรงสามมิติทั้งการมองและการสัมผัสครับ ส่วนถัดมาเนี่ยก็เป็นกล้องมองหลังเนาะที่ทำงานควบคู่กับกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบทิศครับแต่จะมีเพียงแค่ตัว ห้าสามศูนย์ อี M Sport รุ่นย่อยนี้รุ่นย่อยเดียวเท่านั้นที่ได้ครบฟังก์ชันแบบนี้ ห้าสามศูนย์ อี Elite ห้าสองศูนย์ ดี M Sport จะได้เพียงแค่กล้องหลังและเซ็นเซอร์รอบคันครับ ฝาท้ายของ ห้าสามศูนย์ อี ก็เป็นระบบไฟฟ้า Full Function ครับ จะกดจากข้างใน กดจากข้างนอก กดจากรีโมท หรือว่าเตะเปิด เตะปิด kick sensor ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วถ้าเกิดมามองในพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายล่ะ คือเจ้า Plug-in Hybrid เนี่ยหรือรถ Hybrid ไม่ว่าจะค่ายไหนแบรนด์ไหนเนี่ยท้ายเขาไม่ได้ใหญ่เป็นทุนเดิมทุกแบรนด์ทุกยี่ห้ออยู่แล้วครับ อย่างคันนี้ถ้าตีเป็นตัวเลขมีทั้งหมด สี่ร้อยสิบ ลิตรครับ ถ้าเทียบว่าน้อยกว่าเจ้า ห้าสองศูนย์ ดี ที่เป็นเครื่องสันดาปล้วนเท่าไหร่ก็ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรเลยนะ แต่ถ้าเกิดมองการใช้งานจริงๆ ไปเที่ยวกันเต็มเนี่ยเต็มคันเป็นแบบครอบครัวเพียงพอไหมก็เพียงพอกำลังแบบแน่นๆกำลังพอดี แต่ถ้าเกิดผู้บริหารที่มีไลฟ์สไตล์แบบว่าชอบเที่ยวด้วยชอบขนของไปตีกอล์ฟหรือเล่นเซิร์ฟเนี่ยอันนี้ก็จะมองว่าเหมือนจะไม่เพียงพอนะครับ และในส่วนอื่นมีพื้นที่ที่มากกว่านี้ไหมก็ตัวแผ่นปิดตรงนี้เนี่ยก็สามารถตั้งระดับได้สองระดับเป็นแบบลงไป step หนึ่งหรือว่าปิดราบทั้งหมดครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็ยังมีเน็ตใส่ของแล้วก็มีที่ใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเพื่อให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ภายในของ จี สามสิบ lci จะว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยก็คงจะไม่ใช่ครับ ที่เห็นกันได้ชัดสุดก็จะเป็นหน้าจอกลางขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบไร้สาย ระบบปฏิบัติการอัปเดตเป็น iDrive เจ็ด ที่มาพร้อมกับ bmw Live Cockpit Professional ที่ทำงานควบคู่กับหน้าจอ Instrument Cluster ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว Gesture Control Adaptive Cruise Control Stop and Go และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Driving Assistant ครับ ซึ่งในส่วนออปชันอื่นๆ ก็จัดเต็มสมฐานะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Head Up Display ระบบประตูดูด Soft Close Display Key ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระมากถึง สี่ โซน เครื่องเสียง High End ของ Harman Kardon และชุดหลังคา Sunroof นอกจากความแพรวๆพวกนั้นแล้วชุดของเบาะครับมาในโทนสปอร์ตและก็หุ้มด้วยหนังดาโกต้าทุกที่นั่งครับ โดยเบาะคู่หน้าครับสามารถปรับระดับด้วยไฟฟ้า สิบ ทิศทาง แต่น่าเสียดายว่ามี Memory Seat สองตำแหน่งเนี่ยเพียงแค่ที่นั่งของคนขับเท่านั้น ถัดมาในพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถปรับคอพวงมาลัยแบบไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทางครับ โดยฝั่งซ้ายของพวงมาลัยครับเป็นการควบคุม Limit Speed และ Adaptive Cruise Control ครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นการควบคุมจอกลาง แล้วก็ควบคุมบางอย่างเกี่ยวกับจอ Head Up Display ครับ แต่ในส่วนอื่นๆครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจาก จี สามสิบ ก่อน LCI แต่สิ่งที่แตกต่างกันไปก็คือพวกวัสดุ trim การใช้สีอะไรพวกนี้ก็จะแตกต่างไปเล็กน้อย ส่วนพวกฝ้าหลังคาไม่ว่าจะเป็นแบบชุดอันเนี้ยก็ยังเป็นสีดำ Anthracite เหมือนเดิมปกติครับ ดูจากด้านหน้าเหมือนไม่ได้มีอะไรฉีกไปจากก่อน LCI เลยครับ แล้วข้างหลังมีอะไรที่ฉีกไปไหม ก็ไม่ฉีกเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเทียบนะครับว่ารถตระกูล Executive Car รถผู้บริหาร เรื่อง Headroom Legroom เนี่ยเอาจริงไม่ต้องมาพูดถึงก็ได้ เพราะว่ายังไงมันเหลือเฟือและเพียงพอไม่ว่าจะค่ายไหนแบรนด์ไหนก็ตามครับ แต่สิ่งที่เขาพูดกันเนี่ยในรถคลาสนี้ก็คือความโปร่งโล่งสบายนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยส่วนตัวนั่งก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะ ทั้งการออกแบบต่างๆ แต่ก็มีติดนิดนึงว่าถ้าซันรูฟเป็นแบบ Panoramic Glass Roof ที่ยาวมาได้เนี่ยก็จะดีกว่านี้ครับ และส่วนอื่นๆมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็เอกลักษณ์ของซีรีส์ห้าครับ ตั้งแต่ อี สามสิบเก้า ม่านข้างๆ เป็นแบบ สอง ชั้น ก็มีตรงนี้ แล้วก็ข้างๆ ตรงเสา C เนาะ ส่วนอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตใส่ของก็ยังมีเป็นมาตรฐานปกติ ข้างๆ ก็มีที่ใส่ของเล็กน้อย หรือว่าจะใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำก็ได้เช่นเดียวกันครับ และส่วนตรงนี้ก็มีแอร์หลังนะ ที่แยกอีก สอง โซนเป็นอิสระแยกซ้ายขวา แล้วก็มีช่องเล็กๆ น้อยๆ ให้สามารถยัดโทรศัพท์เข้าไปได้ ว้าว ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เสร็จปุ๊บครับ ที่วางแขนก็ยังเป็น position แบบปกติ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำที่สามารถตั้ง position ของเขี้ยวล็อกได้ แต่น่าเสียดายอีกอย่างว่าอย่างคู่แข่งเนี่ยเขามีตรงนี้นะ เป็นใส่ของได้อันนี้ใส่อะไรไม่ได้เลย แล้วถ้าเกิดมองในโทนของเบาะครับ ความนุ่มความสบายเนี่ยก็มันมาในทรงสปอร์ตอะนะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม Facelift ในค่าย Mercedes-Benz เนี่ยต้องเรียนกันตามตรงนะครับว่าคันนี้เบาะแข็งกว่าประมาณหนึ่งครับ แล้วก็มาถึงช่วงทดสอบกันครับกับเจ้า ห้าสามศูนย์ อี M Sport คันนี้เป็นรถ plug-in hybrid นะครับ หลายคนจะสงสัยว่า เฮ้ย พอมาอยู่ในขุมพลัง Hybrid แบบนี้มันจำเป็นต้องใช้แค่ในเมืองหรือเปล่า และขับออกต่างจังหวัดเนี่ย คันนี้มันตอบโจทย์มากน้อยขนาดไหน ซึ่งก่อนที่เราจะไปบรรยายแล้วสรุปทั้งหมดครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของเครื่องยนต์คันนี้กันก่อนเลยครับ ห้าสามศูนย์ อี มากับเครื่องยนต์เบนซินบล็อก บี สี่สิบแปด บี ยี่สิบ เอ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรครับ สี่ สูบ Twin Power Turbo Technology นะครับ ที่ให้กำลังเครื่องเพียวๆ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สามร้อย นิวตันเมตร แต่พอผนวกกับระบบไฮบริดนะครับ แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง กิโลวัตต์อาวเราจะได้พละกำลังเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อเข้าโหมด Extra Boost ครับ จะได้แรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ อีกกว่า สิบ วินาที เป็น สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดแปรผันเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ประกบกับชุดเกียร์ครับ แซด เอฟ Sport Steptronic และขับเคลื่อนที่ล้อหลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห เมื่อดูสเปคเครื่องยนต์รายละเอียดยิบย่อยไปหมดเลยนะครับ ซึ่งการทดสอบแรกของเราก็คงไม่พ้นเรื่องอัตราเร่งนั่นเองครับ เจ้าคันนี้เนี่ย ห้าสามศูนย์ อี M Sport เป็นรุ่นย่อยเดียวที่มีความพิเศษในเรื่องระบบเกียร์ครับ เพราะอันนี้เป็นชุดเกียร์แบบ Sport Steptronic ส่วนรุ่นย่อยอื่นของซีรีส์ห้าจะเป็น Steptronic ธรรมดา แล้วถามว่าไอ้ Sport Step มันแตกต่างกับชาวบ้านยังไง เพราะว่าเจ้า Sport Step ครับสามารถทำ Launch Control ได้นั่นเอง ซึ่งวิธีทำครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็เข้าโหมด Sport เนาะ Extra Boost มา สองเก้าสอง ครับ Traction ครั้งหนึ่งเป็น ดี เอส ที Dynamic เข้าเกียร์ D ผลักเกียร์ไปที่สปอร์ตแล้วก็เอาเบรกมือเอา Auto Hold Brake ลงให้หมดนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเท้าซ้ายเหยียบเบรกลึก เท้าขวาเหยียบคันเร่งจนถึง kick down Active สาม สอง หนึ่ง อ่า ก็เอาจริงการใช้งานครับไม่ว่าคุณจะขับในเมืองออกต่างจังหวัดทุกเงื่อนไขเพียงพอมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดเรามาเจาะกันจริงๆว่ารายละเอียดของแต่ละแรงม้าแรงบิดเป็นยังไงเนี่ยเมื่อมีแค่เครื่องยนต์เพียวๆครับคันนี้จะมีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าและสามร้อยนิวตันเมตรกราฟของแรงม้าแรงบิดที่เป็นเครื่องเพียวเนี่ยสามร้อยนิวตันเนี่ยมาเร็วมากมาตั้งแต่รอบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วเป็น flat torque ยิงยาวไปเนี่ยแล้วก็ไปตกที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ครับหลังจากนั้นมารับต่อครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ม้าที่ ห้าพัน รอบยาวไปถึง redline หกพันห้าร้อย ก็เอาจริงอ่ะถ้ามองว่ามันมีแค่เครื่องไม่มีแบตไฮบริดเข้ามาผสมเนี่ยก็เป็นการใช้งานที่เพียงพอเหมือนกันนะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ม้าไม่ได้น้อยครับสามร้อยนิวตันเมตรก็ไม่ได้น้อยเช่นเดียวกันและพอผนวกกับแบตเตอรี่ High Voltage ครับที่ขนาด สิบสอง กิโลวัตต์อาวเนี่ยก็สามารถยิงกำลังออกมาได้หนึ่งร้อยเก้าแรงม้าและแรงบิดมากถึงสองร้อยหกสิบห้านิวตันเมตรแต่แรงบิดของไฟฟ้าหลายคนจะทราบไหมครับว่าพอเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าจะมี Instant Torque ก็ torque ของมันเนี่ยมาแต่รอบเครื่องหนึ่งร้อยยาวไปเลยถึง สองพันห้าร้อย นะครับพอการใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบสองกับสี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตรใช่ไหมคือหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยมันจะถึงมันจะมีจุดไหนไหมที่แบบ มันต้องใช้เครื่องเพียวอ่ะต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าต่อให้คุณจะขับไปยังไงก็ตามขับจนไม่เหลือ range แบตเนี่ยไม่ขึ้นตัวเลขเนี่ย ยังไงแล้วเนี่ยระบบจะอมแบตไว้เล็กๆน้อยๆครับประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะยังไงแล้วเนี่ยสองร้อยห้าสิบสองได้ใช้อยู่แล้วแต่สองร้อยเก้าสิบสองมาที่เป็น Extra Boost เนี่ยเงื่อนไขของมันเนี่ยก็เรียกมาให้ใช้ได้ประมาณสิบวิซึ่งสิบวิเนี่ยผมก็มองว่ามันก็มันก็เยอะพอสมควรนะสิบเลขสิบวิกับการเร่งต่อออกไปเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบอัตราเร่งแบบมั่นใจเร่งออกจากในเมืองหรือว่าอยู่ในสภาวะที่คับขันเนี่ยคันนี้เป็นคันหนึ่งที่ อัตราเร่งตอบโจทย์ในเรื่องนั้น แล้วถ้าเกิดเกิดขับขี่ทางไกลเนี่ยไม่ว่าจะขับยืนพื้นไหลๆทางตรงยาว หรือแม้ว่าขับต่างจังหวัดเข้าโค้งออกโค้ง หรือว่าต้องการที่จะฉีกหรือหลุดจากสภาวะบางอย่างที่เฮ้ยมันต้องใช้อัตราเร่งที่มันแบบเหลือๆยังไงคันนี้อัตราเร่งถือว่าเพียงพอมากๆ ทุกรอบเครื่องทุกเงื่อนไขในการใช้งานครับ ช่วงล่างครับก่อนจะมา in detail กันเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูบางอย่างครับว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ยปกติโค้งเนี้ยความเร็ว หกสิบ คือความเร็วที่ชาวบ้านเราเข้ากัน ถ้าความเร็วที่ผมปล่อยผ่านได้ประมาณ หนึ่งร้อยนะแต่คันนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามกว่าครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้าไปเลย ตัดโค้งนิดหน่อยครับ แต่ก็ทำให้ดูว่ามันไปได้นะเนี่ย จะต้องหักหักหักเลี้ยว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 อะไรขนาดเนี้ย ก็ยังไปได้ กดออกกดออกกดออกต่อไปเลย ถึงมีอาการ under over บ้างให้เห็น แต่สุดท้ายแล้วระบบก็จะตัดให้อยู่ในจุดที่สมดุลครับ ดี เอส ซี เข้ามา kick in โอเค พอเห็นภาพกันไปแบบนั้นแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมองค์ประกอบมันดูดีจังวะทำไมมันถึงไปได้ขนาดนั้น รถใหญ่ขนาดนี้ทำไมมันถึงเข้าโค้งไปได้ดีขนาดนั้น ช่วงล่างท่อนหน้าครับ เป็นการออกแบบแบบ Double Wishbone อิสระปีกนกคู่ครับ ส่วนข้างหลังเป็นแบบ Multi-Link ครับ ซึ่งการออกแบบพื้นฐานของรถเนี่ยสร้างบนรูปแบบของแพลตฟอร์ม Cluster Architecture ครับ ซี แอล เอ อาร์ ครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะลดน้ำหนักของตัวรถให้เบาลง มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แต่อีกนัยหนึ่งก็ยังให้ความกระชับ ความแข็งแรง และความมั่นคงตามสไตล์ bmw เหมือนเดิมครับ ซึ่งเอาจริงแล้วโทนของคันนี้เนี่ยเซ็ตช่วงล่างมานะครับให้มีโทนที่ไปในทางนุ่มสบาย นุ่มอ่อนกระชับไว้ใจได้ครับ ถ้ามองเงื่อนไขการใช้งานครับ การใช้งานในเมืองปกติเนี่ยคันนี้ก็เป็นช่วงล่างที่มีความนุ่มสบายมากๆเลยนะ เหมาะสมกับความเป็นรถผู้บริหารครับ ก็โช้คอันนี้เนี่ยก็เป็นแบบ Adaptive สามารถปรับได้ตามโหมดการขับขี่ แล้วก็มีตัว Adaptive ที่สามารถแปรผันตามลักษณะของผู้ขับขี่ ว่าถ้าสมมติว่าคอมพิวเตอร์จับได้ว่าคุณขับแบบโหดๆเริ่มมีการขับแบบใช้รอบเครื่องมีแรง G ที่เหวี่ยงเยอะ รถจะตรึงช่วงล่างให้กลายเป็นช่วงล่างแบบสปอร์ตเอง ซึ่งก็จะมีความตึงตังมากยิ่งขึ้นครับ โอเค เมื่อกี้ในเมืองเราพูดไปแล้วใช่ไหมว่ามันสามารถซับแรงกระแทกได้ดี ลงหลุมลงบ่อดี เก็บอาการได้ดีเป็นรถที่นุ่มสบายตามสไตล์รถผู้บริหาร และการขับขี่ความเร็วสูงทางไกลล่ะ มันให้ได้มากขนาดนั้นไหม ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า การขับขี่ความเร็วสูงเนี่ยคันนี้ก็ยังให้โทนในมาในแนวนุ่มอยู่เป็นเอกลักษณ์ แต่ว่าตามลักษณะของรถ บี เอ็ม ครับ มันจะมีความตึงตัง มีความกระชับให้เห็นบ้าง คือถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่งอย่าง Mercedes ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม Facelift เนี่ย อันนี้จะเห็นภาพได้ชัดว่าเจ้า Mercedes จะมีความนุ่ม และมีความย้วยหรือความโยนตัวที่มากกว่าเจ้าคันนี้นะครับ คือคันนี้เนี่ยมันก็มีความนุ่มมีความโยนตัวเล็กๆน้อยๆแหละ แต่เหนืออีกสิ่งอื่นใดเนี่ยเจ้าตัวช่วงล่าง Adaptive เนี่ยมันก็สามารถเก็บอาการของตัวรถได้อย่างดีครับ ซึ่งเงื่อนไขเนี้ยไม่มีปัญหาเลยว่าขับขี่ความเร็วสูงเนี่ยจะรู้สึกร่อนรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องช่วงล่างอย่างเดียวไงที่ทำให้มันดี คือเจ้าระบบพวงมาลัยอันนี้เนี่ยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าครับ bmw Servotronic มีการแปรผันตามความเร็ว แล้วก็สามารถปรับหนืดปรับความกระชับขึ้นได้ตามโหมดการขับขี่ครับการขับขี่ในเมืองเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่พวงมาลัยไฟฟ้าที่ทำให้รู้สึกว่าดีนะ มันก็ยังมาพร้อมกับระบบเลี้ยวสี่ล้อครับ Integral Active Steering ซึ่งเงื่อนไขการทำงานครับล้อหลังเนี่ยจะสามารถหักเลี้ยวได้มากสุดถึง สาม องศา แล้วก็เงื่อนไขการทำงาน สาม องศาที่ว่าเนี่ยในความเร็วไม่เกิน หกสิบ ครับล้อหลังจะเลี้ยวไปในทิศทางตรงกันข้ามกับล้อหน้าครับในส่วนความเร็วมากกว่า หกสิบ ขึ้นไปล้อหลังก็จะเลี้ยวไปในทิศทางเดียวกันกับล้อหน้าครับซึ่งพอองค์ประกอบทั้งหมดทั้งมวลมาทำงานพร้อมกันแล้วเนี่ยพวงมาลัยก็มีความเบาขึ้นเมื่อเทียบกับ ห้าสองศูนย์ ดี หรือว่า ห้าสามศูนย์ อี ธรรมดาที่ไม่ได้มีระบบเลี้ยวล้อหลังนั่นเอง ก็เอาจริงมันก็ทำให้การใช้งานโดยรวมอ่ะขับขี่ได้ง่ายขึ้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นเวลาเข้าซอยออกซอยกับรถยูเทิร์นหรือแม้กระทั่งจอดรถครับอยู่ในห้างหรือว่าอยู่ในที่ที่แคบหรือว่าสถานการณ์ที่ต้องการมุดออกต่อในพื้นที่ที่มีจำกัดนะนะซึ่งอันเนี้ยเงื่อนไขเนี้ยผ่านเลยสำหรับระบบเลี้ยวสี่ล้อและพวงมาลัยตัวนี้ต่อมาในความเร็วเดินทางครับอย่างเมื่อกี้ความเร็วสูงที่ทำให้ดูเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่ารถมีอาการเกาะและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นหลายคนมองว่าพอเป็นเลี้ยวสี่ล้อในความเร็วสูงมันจะทำให้รถเสียอาการง่ายไหมในความเร็วสูงไม่ใช่นะครับมันทำให้รถสามารถไปกันเป็นชิ้นเป็นอันให้รู้สึกได้ว่าปกติรถที่ความยาวประมาณเนี้ยไซส์ประมาณเนี้ยเมื่อหักพวงมาลัยไปจะมีความรู้สึกบางอย่างว่าเฮ้ยเหมือนหน้ามันไปก่อนแล้วหลังค่อยไปตามมันจะมีความรู้สึกที่แบบ เหมือนเรือแต่พอมีเลี้ยวสี่ล้อและพวงมาลัยที่คมกระชับแบบนี้มันทำให้การขับขี่ไม่รู้สึกว่าคุณกำลังขับรถที่ใหญ่อยู่เลยครับแต่ว่าจะมองว่าระบบพวกนี้มันดีทุกๆอย่างไม่มีข้อเสียเลยเหรอก็ไม่ใช่อย่างนั้นครับเจ้าระบบ Active Steering เนี่ยมันก็มีข้อเสียนิดหน่อยนะเพราะว่าความเร็วต่ำครับในเงื่อนไขที่ความเร็วไม่เกินหกสิบเนี่ยล้อหลังเลี้ยวไปทิศทางตรงกันข้ามกับล้อหน้าถ้าเกิดคุณเข้าโค้งออกโค้งหรือว่าออกจากโค้งในขณะที่กดคันเร่งค่อนข้างเยอะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรถจะมีอาการตูดไหลหรือว่า oversteer หรือว่า drift เนี่ยที่ทำได้ง่ายกว่ารถปกติทั่วไปถามว่าเรื่องนี้น่ากลัวไหมถ้าเป็นคนที่ชอบขับขี่ครับเป็นคนที่ชอบความสนุกสนานความ lively ความมีชีวิตชีวาในการขับขี่คุณจะหลงรักใน Integral Active Steering เลี้ยวสี่ล้ออันนี้มากๆแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถธรรมดาแล้วมีจังหวะบางจังหวะที่แบบมีกดออกแรงๆบ้างเนี่ย อันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าตูดมันจะไหลถ้าบางคนตกใจไม่เคยเจอเฮ้ยมันคืออะไรอยู่ดีๆมันมาได้ยังไงวะหรือคนที่แบบ ไม่ได้ต้องการให้รถมีอาการนั้นน่ะก็อาจจะตกใจและเป็นเรื่องที่อันตรายได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับระบบควบคุมเสถียรภาพ ดี เอส ซี ก็จะเข้ามา kick in เข้ามาช่วยทำให้จุดสมดุลเนี่ยมันกลับมาคงที่เป็นค่ากลางเหมือนเดิมซึ่งบางคนมองว่าเฮ้ยผมพูดเนี่ยมันมั่วหรือเปล่า ก็นี่ยูเทิร์นครับลองให้ดูปิด traction half ครั้งหนึ่งแล้วลองเลี้ยวแบบแรงๆ <laughs> เห็นไหม ดิฟออกง่ายมากๆ ซึ่ง ถ้าคนที่ชอบขับรถครับ อย่างผมผมหลงรักนะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยอย่างที่บอกถ้าอันนี้เนี่ยเป็นพื้นที่มีความร้อนและมีกริปที่เยอะยังไหลได้ขนาดนั้น ถ้าถนนเปียกเนี่ยอันนี้ก็ต้องพูดได้เลยว่ามีความอันตรายประมาณหนึ่งถ้าคนที่ไม่รู้ลักษณะของรถ ไม่รู้ว่าเงื่อนไขการทำงานอ่ะมันให้เอกลักษณ์มันให้ภาพเป็นยังไง ในส่วนนี้ก็จะอันตรายพอสมควรครับ อัตราสิ้นเปลืองครับของ ห้าสามศูนย์ อี อันนี้ก็ก่อนที่จะไปพูดถึงเงื่อนไขที่เป็นใช้น้ำมันตัดสลับไฟฟ้า combine กันว่าได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยมาดูในเรื่องของสเปคแบตกันก่อน ตอนแรกเนี่ยบอกไปแล้วว่าสเปคมัน สิบสอง กิโลวัตต์อาวใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวก่อน LCI เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยแบตเขาเล็กเพียง เก้าจุดสอง กิโลวัตต์อาวเท่านั้น อันนี้พอมาเป็น สิบสอง กิโลวัตต์เนี่ยถามว่าการใช้งานเนี่ยวิ่งไฟฟ้าล้วนได้เท่าไหร่นะครับ ก็ไฟฟ้าล้วนเนี่ยวิ่งได้มากสุดเนี่ยตามมาตรฐานที่เขาเคลมนะ เอ็น อี ดี ซี ได้ ห้าสิบสอง กิโลเมตร ถามว่าการใช้งานจริงถึงไหม ก็ผมวิ่งจริงๆอะผมได้อยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด นะ ก็ถือว่าใกล้เคียง ถามว่าเฮ้ยบางคนบอกว่าฉันซื้อไปวิ่งได้แค่ สามสิบ เอง คือเงื่อนไขของการใช้แบตครับ มันมีความแปรผันที่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นความเร็วที่คุณใช้ น้ำหนักของคันเร่งที่คุณตอกลงไป หรือแม้กระทั่งระบบไฟต่างๆ พวกแอร์อุณหภูมิทุกอย่างมีผลต่อการกินไฟของแบตและระยะทางที่แบตเพียวสามารถจะวิ่งได้ครับ โอเค ในเงื่อนไขนั้นเนี่ยมันมีความแปรผันมากๆ ซึ่งถ้าถามผมว่าขับแบบประหยัดจริงๆ ความเร็ว แปดสิบ คันเร่งเบาๆ ไม่มี kick down ไม่มีเร่งแซง เลข ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ผมว่ามีให้เห็นได้ ถ้าเกิดใช้งานกันแบบประหยัดในทุกเงื่อนไขครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกอ่ะ ถ้าเกิดขับแบบปกติเลยไม่ได้ต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมฉันต้องมาประหยัดต้องมาทรมานตัวเองเปิดแอร์ร้อนหรือว่าขับแบบเป็นคุณป้าขับแบบแบบช้าๆ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดขับแบบปกติเงื่อนไขพวกนั้นการวิ่งเนี่ยมันก็ลดทอนลงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ อันนี้ก็ส่วนตัวนะ ผมถือว่าถ้าแบตไซส์ประมาณ สิบสอง กิโลวัตต์อาวแล้วได้ประมาณนี้เนี่ยก็โอเคอะรับได้ ซึ่งโอเคเราพูดถึงเรื่องแบตไปแล้ว แล้วมาดูในการใช้งานโดยรวมครับ คือมาตรฐานเนี่ยของ Eco Sticker Claim นะครับของคันนี้ไว้ ห้าสิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร เฮ้ย หลายคนฟัง ฮะ ห้าสิบห้าจุดหก บ้าหรือเปล่าเวอร์หรือเปล่า คือเงื่อนไขนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ผมอธิบายได้ยากเหมือนกันครับว่ามันจะเป็นได้จริงไหม ซึ่ง ต้องพูดอย่างนี้ว่ามันสามารถเป็นอย่างนั้นก็ได้ มากกว่านั้นก็ได้ หรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้ครับ ถามว่าทำไมผมถึงพูดในเงื่อนไขอย่างนี้ล่ะ ก็รถ plug-in hybrid นะครับ คือเงื่อนไขพวกนี้อยู่ที่การใช้งานและลักษณะในการขับขี่หมดเลย ถ้าชีวิตประจำวันการใช้งานของคุณเนี่ยแบบไปกลับที่ทำงานอ่ะหรือไปธุระ ระยะทางไม่เกินที่แบตเตอรี่จะสามารถใช้ได้ อย่างเช่นแบบเออวันหนึ่งไปกลับอยู่ประมาณ สี่สิบ โล ที่บ้านมีที่ชาร์จแบต ที่ทำงานมีที่ชาร์จแบต ถ้าคุณขับระยะทางแค่นั้นอ่ะแล้วมีที่ชาร์จ บ่อยขนาดนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสักหยดจริงไหมครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดว่าอัตราสิ้นเปลืองของคุณก็คือจะกลายเป็นแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งแบบเฮ้ย มันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการใช้งานจริงๆแต่ถ้าเกิดให้พูดกันตามตรงว่าโอเคถ้าเราตัดการใช้งานแบบนั้นไปแล้วเป็นการใช้งานแบบทางไกลหลักขับไหลๆปกติมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลมากกว่าสองร้อยกิโลขึ้นไปถ้าเกิดแบตหมดแล้วมีแค่เครื่องเพียวๆเอออันเนี้ยอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณเท่าไหร่ผมลองแล้วครับไม่เหลือแบตเลยแบบว่าเป็นแบตไม่ขึ้น range แต่ว่ามันก็จะมีการ coasting บ้างปล่อยไหลบ้างมีเครื่องดับบ้างเวลา auto start stop เวลาขับขี่ต่างจังหวัดอยู่โหมด Eco Pro เนี่ยก็สามารถทำได้อยู่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรครับแต่ก็เป็นเงื่อนไขที่ความเร็วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ kick down ไม่เร่งแซงความเร็วและรอบเครื่องคงที่อยู่ตลอดเวลาเลขสิบแปดมีเห็นได้แต่ก็จะขับขี่แบบทรมานหน่อยนะถ้ามองว่าแบบต้องขับทางไกลแบบกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วความเร็วแค่นั้นตลอดเนี่ยบางคนทำได้แต่ผมทำไม่ได้ ต่อมาครับถ้าเกิดขับขี่แบบเร่งแซงล่ะขับแบบเร็วๆเลยโหสองร้อยเก้าสิบสองม้าจะให้มาขับร้อยเดียวแม่งเสียรถว่ะ ก็ความเร็วประมาณนั้นนะครับหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยหกบ้างขับเน้นเอามันเนี่ยจากเลขที่คุณพยายามทำไว้อย่างประหยัดที่สิบแปดลดทอนมาเหลือประมาณสิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรครับโอเคมองว่ารถเกือบสามร้อยม้าถ้าเร่งกันกดเต็มขนาดนั้นได้เลขสิบสี่โอเค make sense ถือว่ากำลังดีไม่ได้แย่จนเกินไปครับแต่ถ้าเกิดตัดมาใช้งานในเมืองนะครับในเมืองก็ไม่ได้หนีกันมากอยู่ประมาณสิบสองกิโลเมตรต่อลิตรเพราะว่ารถ plug-in hybrid หรือรถไฮบริดเนี่ยแน่นอนว่าเวลาคุณจอดติดไฟแดงหรือว่าออกตัวแบบช้าๆเนี่ย ไอ้พวกระบบไฟอ่ะมันจะช่วย พุชตัวของรถออกไปนิดนึงเพื่อให้รู้สึกว่าได้แบบเออมันไม่ได้มีอาการกินน้ำมันของเครื่องสันดาปในการออกตัวเพราะว่ามีแบตเข้ามาช่วยส่วนนี้เลขสิบสองก็ยังมีให้เห็นได้ครับ ในเรื่องของการเก็บเสียงที่ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยขับแบบเนี้ยไหลๆหกสิบประมาณเนี้ยก็ยังรู้สึกว่ามันเก็บได้ดีนะไม่ว่าจะการเก็บเสียงจากข้างล่างหรือแม้กระทั่งเสียงลมหรือเสียงเขาเรียกว่าปัจจัยภายนอกที่เข้ามาเนี่ยอันนี้ก็มองได้ว่าเออมันยังโอเคยังรู้สึกว่าให้ความเป็น feel รถผู้บริหารได้อยู่แต่ถ้าเกิดตัดการใช้งานว่ามองว่าคันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่ไซส์ใหญ่ประมาณหนึ่งนะจะขับขี่ต่างจังหวัดมันก็มันก็สมควรจะต้องขับได้อะซึ่งพอมาขับความเร็วเดินทางครับมีความเร็วยืนพื้นสักประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยคันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าประทับใจขนาดนั้นครับถ้าแยกเป็นเรื่องๆในการเก็บเสียงลมท่อนบนเนี่ยอันนี้ผมมองว่าเจ้า ห้าสามศูนย์ อี อ่ะเก็บเสียงลมได้ดีความเร็วที่รู้สึกว่าเสียงลมจะเริ่มมีเล็ดลอดเข้ามาเนี่ยก็สูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ขึ้นไปเลยซึ่งคันนี้ผ่านในเงื่อนไขของการเก็บเสียงตามขอบกระจกหรือตามขอบสลูปอันนี้ทำได้ดีมากๆครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือท่อนล่างนั่นเองนะท่อนล่างอันนี้เนี่ยพอเป็นความเร็วสูงความเร็วเดินทางเนี่ย ไม่ประทับใจเลย การลั่นขึ้นมาจากข้างล่างไม่ว่าจะเป็นพื้นดำพื้นคอนกรีต ผ่านเส้นถนน ผ่านตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ลั่นขึ้นมาให้ได้ยินชัดครับ แต่ว่ามันก็มีเรื่องบางอย่างให้เข้าใจได้ เพราะว่าเจ้าคันนี้ใส่ยาง run flat เข้ามาเองครับ เรารู้อยู่แล้วแหละว่ายาง run flat มันก็มีเงื่อนไขหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะแก้มยางที่แข็งหน้ายางที่แข็ง แล้วก็เสียงที่ลั่นเข้ามา แต่มันก็ต้องแลกกันกับความปลอดภัยที่ run flat ให้มาได้ นั่นก็คือถ้าเกิดสมมติว่ายางแบนไป ต้องการที่จะแบบขับต่อไปอีกประมาณแบบ ห้าสิบหกสิบ โล แล้วแบบอยากจะไปถึงจุดที่แบบเป็นปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยเวลาขับทางไกล เออ คันนี้ยางแบบเนี้ยมันสามารถให้ได้ในเงื่อนไขที่เกิดเหตุแบบนั้นครับ ซึ่งมันก็ต้องแลกกันอย่างที่บอก แต่ถ้าเกิดบางคนถามว่าถ้าใช้ไปแล้วสักพักถึงช่วงที่ต้องเปลี่ยนยางจำเป็นต้องกลับไปยาง run flat เหมือนเดิมไหม ก็ไม่จำเป็นนะครับ คุณสามารถเปลี่ยนเป็นยางเรเดียลได้ ซึ่งก็จะได้เรื่องความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แล้วก็เสียงที่เก็บได้ดียิ่งขึ้น
แล้วก็มาถึงช่วง Like Dislike กันครับกับ ห้าสามศูนย์ อี M Sport ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเรามาเริ่มจากข้อเสียกันก่อนเลยครับ อัตราสิ้นเปลืองขับชิวๆเครื่องล้วนจะอยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรครับ แต่ถังน้ำมันที่มีเพียงแค่ สี่สิบหก ลิตร เวลาขับเดินทางไกลเนี่ยถังเล็กกว่าตัวดีเซลถึง ยี่สิบ ลิตรเลยนะทำให้เราต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยขึ้นพอสมควรครับ พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายเอาจริงไม่ได้เล็กนะ แต่เทียบกับตัวดีเซลเนื้อที่คันนี้หายไปมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรครับ แถมยังไม่สามารถพับเบาะได้ ในขณะที่รุ่นน้องอย่าง สามสามศูนย์ อี ดันพับได้แฮะ เรื่องการเก็บเสียงท่อนล่างอันนี้ผมผิดหวังนะ คือส่วนตัวผมเองเนี่ยใช้ สามสามศูนย์ อี อยู่ กลายเป็นว่า ห้าสามศูนย์ อี เสียงลั่นจากพื้นรถที่มาจากยางรันแฟตเนี่ยดังพอกันไม่ได้ต่างจาก สามสามศูนย์ อี ที่เป็นคลาสด้อยกว่าเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวลงไปซื้อของแป๊บนึงนะ เมื่อรถไฮบริดของ บี เอ็ม ครับ เมื่อคุณเปิดประตูเนี่ย ก็จะดับเครื่องอัตโนมัติเพื่อป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยครับ แต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องน่ารำคาญนิดนึงนะ แต่ความจริงมีวิธีแก้ครับ ถ้าสมมุติว่าจะออกไปแบบเมื่อกี้ ก็มีสูตรแฮกครับ คือเท้าซ้ายเหยียบเบรก เท้าขวาเหยียบคันเร่งนิดนึงให้เครื่องติด แล้วคุณสามารถเปิดประตู แค่นี้เครื่องก็ไม่ดับครับ แต่มันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ
ส่วนตัวมองว่าถ้า จี สามสิบ สามารถทำหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof ได้แบบค่ายคู่แข่ง หรือ สามสามศูนย์ แอล ไอ ที่ยาวไปทั้งหลังคาเนี่ยจะทำให้รถดูดีขึ้น และโปร่งโล่งสบายมากขึ้นอีกครับ มาถึงข้อดีกันเลยครับ เมื่อขับคันนี้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นรถไซส์ใหญ่เลยครับ ด้วยความคล่องตัวของระบบเลี้ยว สี่ ล้อกับพวงมาลัยที่คม ทำให้ ห้าสามศูนย์ อี M Sport คันนี้ขับได้ง่ายขึ้นอีกเยอะครับ อัตราเร่งรวมถึงการตอบสนองทันใจมากๆ มีแรงให้ใช้ถึง สองร้อยเก้าสิบสอง ม้า แถมยังมี Launch Control ให้ใช้อีกด้วยนะ ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวท็อประบบความปลอดภัยจัดเต็มสุดๆครับ เราลองกันทุกรูปแบบ ลองกันทุกเงื่อนไข ระบบทำงานได้อย่างแม่นยำสุดๆครับ วอและออปชั่นความแพรวๆก็จัดเต็มสมราคาไม่มีกั๊กนะดีมากๆเลยนะครับ ช่วงล่าง Adaptive ตัวนี้ตอบสนองการขับขี่ได้หลากหลายครับ ใจหนึ่งอยากจะนุ่มสบายก็ได้ และอีก feel หนึ่งอยากจะนุ่มหนึบบู๊บู๊หน่อยก็ไปได้เช่นเดียวกัน
แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับการรีวิวเจ้า bmw ห้าสามศูนย์ อี รหัส จี สามสิบ โฉม LCI เนาะการใช้งานทั้งหมดครับ ฟังก์ชันรถ Plug-in Hybrid เนี่ยความจริงมันก็สามารถขับต่างจังหวัดได้แหละ แต่ต้องมีเงื่อนไขบางอย่างในเรื่องของความเร็วนะ เพราะไม่งั้นมันจะกินน้ำมันพอสมควรครับ แต่เรื่องการใช้งานต่างๆ ถ้ามองว่าคันนี้อยากเป็นรถครอบครัวไปเที่ยวเนี่ยถ้าของไม่ได้เยอะมากยังไงมันเพียงพอนะครับ แต่อย่างที่บอกในข้างต้นเนี่ยว่าถ้าเกิดมีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตที่มีการเล่นกอล์ฟมีการเล่นเซิร์ฟมี activity ต่างๆต้องการการเที่ยวการขนของ พื้นที่สัมภาระท่านี้อาจจะไม่ได้เพียงพอขนาดนั้น ส่วนการขับขี่ต่างๆ ก็มีความนุ่มนวลความสบายประมาณหนึ่ง ถ้ามองว่าเป็นรถทรงผู้บริหารก็ยังให้ได้อยู่ครับ ส่วนในข้อดีข้อเสียของคันนี้ก็ลดทอนหลั่นกันไปตามที่เราได้รีวิวนะ และครั้งนี้ครับ เจ้าคันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง bmw Thailand ครับที่เอื้อเฟื้อรถทดสอบมาให้เรารีวิวครับ และถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Drive World ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเติ้ลต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ